โอเค เรามาเริ่มกันนะคะ อ่านโจทย์ก่อน เขาบอกว่าแบบจำลองการเรียงอนุภาคเนี่ยมี 3 สถานะดังภาพ x y z x นี่สถานะอะไรคะเด็กๆ x สถานะอะไรดี
ของแข็งหรือเปล่าครับ
คิดว่า ของแข็งขอบคุณมากค่ะลูก ช่วยตอบนิดนึงนะ ช่วยแบบว่าตอบเป็นเพื่อนกันนิดนึงนะคะ x ของแข็ง y ล่ะคะ
ของเหลวปะคะ
เขียนกำกับไปเลยนะคะ y ของเหลว เพราะว่าเด็กๆเห็นว่ามันเริ่มหลวมๆใช่ไหมปริมาตรเริ่มไปกองๆอยู่ข้างล่างนะคะ แต่ว่าขยับได้ เพราะฉะนั้น y เป็นของเหลว แล้ว z ล่ะคะ
แก๊ส
แก๊ส good ดีมากนะคะ Z เป็นแก๊ส โอเค เรารู้แล้วสถานะ x y z x ของแข็ง y ของเหลว Z แก๊สนะคะ เขียนไว้เลยนะข้างๆ ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อเราทดลองให้ความร้อนแก่สาร A เป็นของแข็ง เขาบอกว่า A เนี่ยตอนเริ่มต้นสาร A เป็นของแข็งนะคะ และลดอุณหภูมิสาร B ซึ่งเป็นแก๊ส ทำให้สารทั้งสองชนิดนี้เกิดการเปลี่ยนสถานะ แล้วก็บันทึกอุณหภูมิของสารในเวลาต่างๆนำมาเขียนกราฟได้ดังนี้ เด็กๆดูที่กราฟแล้วนะคะลูก ครูจะ ถ้าอย่างนี้พอมองเห็นไหมเนี่ย พอมองเห็นไหมคะ สาร A เนี่ย เริ่มต้นเป็นอะไรคะลูก เริ่มต้น
ของแข็งค่ะ
โอเค ของแข็ง ดังนั้นสาร A คำว่าเริ่มต้นของมันคือจุดนี้นะคะ ตรงนี้เป็นของแข็ง ครูเขียนเป็น S S คือของแข็ง เนาะ ทีนี้พอมันเปลี่ยนสถานะอะค่ะ ไอ้ตรงยาวๆ ตรงเนี้ยคือการที่มันกำลังแข็ง แล้วกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรคะลูก ให้ความร้อนแก่ของแข็ง ของแข็งเส้นตรงกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรคะ
ของเหลว
ให้ความร้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นของเหลวนะคะ ครูเขียนเป็นตัว L L ย่อมาจาก liquid นะคะ liquid คือของเหลว นะคะX เป็นของแข็ง Y เป็นของเหลวนะคะ Z เป็นแก๊ส โอเค เอาว่าเราใช้สัญลักษณ์ตามนี้นะ S L G S ของแข็งให้ความร้อนเป็นของเหลว จากนั้นให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆค่ะ มันก็เปลี่ยนสถานะตามเส้นนี้ ของเหลวก็กลายเป็นอะไร ให้ความร้อนเข้าไปอีก
แก๊ส
ก็กลายเป็นแก๊ส ดีมากค่ะ ทีนี้เด็กๆเริ่มมองออกละ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เปลี่ยนสถานะนะคะ เป็นช่วงที่เปลี่ยนสถานะ เนี่ยช่วงเนี้ย นะคะ ตอนแรกเริ่มต้นเป็นของแข็ง ให้ความร้อนไปเป็นของเหลว ให้ความร้อนไปเป็นแก๊ส ทีนี้ต่อค่ะ เด็กๆโฟกัสที่สาร B สาร B ครูเปลี่ยนปากกาเป็นสีน้ำเงินจะได้ไม่งง เป็นสีน้ำเงิน blue อ่ะสาร B ค่ะเด็กๆดูตรงนี้สาร B เริ่มต้นมันเป็นอะไรคะ เป็นอะไรลูกตอนเริ่มต้น
แก๊สค่ะ
เป็นแก๊สแสดงว่าบนนี้เป็นแก๊ส เริ่มต้นก็คือตรงนี้นะต้องชิดกราฟนะคะเราเริ่มต้น จากนั้นมันเปลี่ยนสถานะ นะคะเปลี่ยนสถานะเด็กๆคะแก๊สเวลามันโดนลดอุณหภูมิแปลว่าอะไรคะลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิแปลว่าทำให้มันเย็นถูกไหมคะลดอุณหภูมิก็เย็นลงเย็นลงแก๊สพอทำให้มันเย็นมันจะกลายเป็นอะไรคะลูก แก๊สทำให้เย็นกลายเป็นอะไร
ควบแน่นแล้วก็กลายเป็นของเหลวแล้วก็ไปเป็นของแข็ง
โอ้โหสุดยอดแก๊สควบแน่นเป็นของเหลวจากนั้นมันก็เกิดการ เขาเรียกว่าจับตัวเป็นของแข็งนะคะสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นของแข็ง เนาะ ทีนี้เรารู้ละกราฟดำเนินมาแบบนี้นะคะแก๊สของเหลวแล้วก็ของแข็งกราฟดำเนินไปแบบนี้นะคะเมื่อเวลาผ่านไป ทีนี้เขาบอกว่าจากข้อมูลอุณหภูมิ T1 และ T2 A และ B มีการจัดเรียงอนุภาคของสารตามสถานะใด เดี๋ยวครูให้หนูจ้องตารางก่อน เขาบอกว่าสถานะของสาร A ที่อุณหภูมิ T1 และ T2 เป็นยังไง สถานะของสาร B ที่อุณหภูมิ T1 T2 เป็นยังไงให้เด็กๆจ้องก่อน เรามาดู A ค่ะเอา A ก่อน A ที่ T1 อุณหภูมิเป็นสถานะอะไรคะที่ T1 T1 คือเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้สถานะอะไร นี่ T1 ที่ A เส้นนี้สถานะอะไรคะ เส้นเนี้ยจุดตัดอยู่ตรงเนี้ยตรง T1
S ค่ะ
S ใช่ไหมคะเพราะมันยังอยู่ในเส้นแรกอยู่เนาะเป็น S T1 เป็น S เขียนลงไป T2 คือเส้นนี้ค่ะเส้น T2 T2 คืออยู่ตรงนี้ ดูที่สาร A ก่อนนะคะ T2 คือสถานะอะไรเอ่ย T2 อยู่ตรงนี้นะมันยังไม่เปลี่ยนไปเป็นแก๊สนะจุดเปลี่ยนมันอยู่เส้นสีแดงข้างบนเห็นปะคะ จุดเปลี่ยนคือเส้นสีแดงข้างบนแต่จุด T2 คือจุดเขียวๆตรงนี้สถานะอะไร
ของเหลว
ของเหลว
ของอะไร
ของเหลวเหรอคะ
โอเคของเหลวพอดูได้ใช่ไหมคะลูก เนี่ยเวลาเราดูเส้นใช่ไหมคะดู T2 เขาถามว่า T2 อุณหภูมิสถานะอะไรเนี่ยเราก็ต้องขีดมา T2 ดูที่สาร A เราก็ดูเส้นทึบถูกไหมคะสาร A ดูเส้นทึบก็คือเป็นสถานะของเหลวเนาะ ต่อไปมาโฟกัสที่สีน้ำเงินสาร B บ้าง สาร B T1 อยู่ตรงนี้ค่ะสาร B คือเส้นประตรงนี้ T1 คือสถานะอะไรคะ นี่เส้นปะอยู่ตรงนี้ เส้นปะ T1 สาร B สถานะอะไรลูก SL หรือว่า G
L เหรอคะ
L ถูกปะคะ ก็คือของเหลวใช่ไหม เพราะว่าเส้น B เนี่ย มันยังไม่เปลี่ยนสถานะมาเป็นของแข็งเลย ของแข็งต้องอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ มันอยู่เหนือเส้นเปลี่ยนสถานะ ดังนั้นมันต้องเป็นของเหลวก่อน โอเค ต่อไปโฟกัสที่สาร B เหมือนเดิม สาร B T2 คือสถานะอะไรคะ อยู่ตรงนี้ สาร B T2 สถานะไหน
C ค่ะ
G ก็คือแก๊ส ทีนี้เด็กๆลองดูซิว่าช้อยไหนถูก
ข้อสองค่ะ
ข้อ 2 ดีมากนะคะ ใครที่ตอบตรงนี้ได้แปลว่าโอเคเข้าใจละ เพราะว่า T1 เป็น S เราก็มาดู S ก็คือ X ใช่ไหมคะ T2 ตรงนี้ L มี 2 ตัวเลย L ในที่นี้ก็คือ Y ใช่ไหม ก็ต้องเป็น X Y Y นะคะ X Y Y G ก็คือแก๊ส แก๊สก็คือสถานะ Z ก็คือเป็น Z เพราะฉะนั้นข้อ 2 ถูกนะคะ พอได้ไหมแบบนี้ ถ้าได้แล้วก็ดีมากเลยนะคะ เด็กๆก็จดข้อ 10 รอ ทันไหมมาที่ข้อ 10 กันมั่งค่ะ ยาวเหมือนเดิม ยาวเหมือนเดิม ข้อ 10 ยาวเหมือนเดิมก็จริง แต่ว่าถามเรื่องเดิมนะคะ ลอกโจทย์ เห็นไหมอะจะซูมก็เหมือนไม่ให้ซูม โอเค ทีนี้เรามาดู เขาบอกว่าทดลองนะคะ ลดอุณหภูมิของแก๊ส คำว่าลดอุณหภูมิก็คือทำให้มันเย็นใช่ไหมคะ บันทึกอุณหภูมิของสารณเวลาต่างๆ แล้วเอามาเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับกราฟได้แบบนี้นะคะ ดังนั้นการที่ลดอุณหภูมิของแก๊ส แปลว่าเริ่มต้นมันต้องเป็นสถานะอะไรลูก สถานะอะไร เริ่มต้น ลดอุณหภูมิของแก๊ส มันก็ต้องเริ่มที่อะไรคะ
แก๊สเหรอคะ
เริ่มที่แก๊ส เก่งมาก เริ่มที่แก๊ส B ก็คือช่วงที่เปลี่ยนสถานะ แก๊สลดความลดอุณหภูมิไปเรื่อยๆนะคะ ลด จนมาเป็น C C ต้องเป็นสถานะอะไรคะลูก
ของเหลวหรือเปล่าครับ
ของเหลว
เก่งเก่งเก่งเริ่มกล้าตอบของเหลว ทีนี้พอ C เป็นของเหลวปุ๊บ เราก็ให้ความเย็นมันอีก ลดอุณหภูมิ ลดไปอีก ตรงช่วง D E ก็จะเป็นอะไรคะ E ก็จะเป็นอะไร ของเหลวถูกลดอุณหภูมิทำให้มันเย็นใช่ไหมลดของเหลวก็จะกลายเป็น
ของแข็งเหรอคะ
โอเคของแข็งเขียนไปเลยนะคะลูกเขียนลงไปเลยของแข็ง ทีนี้พอเราอ่านโจทย์เรารู้แล้วว่าลดอุณหภูมิของแก๊สแปลว่าเริ่มต้นมันเป็นแก๊สใช่ไหมแก๊สของเหลวของแข็งนะคะมันก็จะมีจุดเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนอุณหภูมิที่เปลี่ยนสถานะนะคะเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนสถานะณอุณหภูมิ11นะคะก็จะมี T1 กับ T2 เด็กๆเห็นเปล่า T1 กับ T2 นะคะ ไฮไลท์นิดนึงไฮไลท์ T1 อยู่ตรงนี้ตรงจุดที่เป็นเส้น B T2 คือจุดที่เป็นเส้น D นะคะ เด็กๆลองดูมันจะมีคำว่าจุดหลอมเหลวกับจุดเดือดค่ะเด็กๆต้องแยกให้ออก จุดหลอมเหลวคือจุดที่ทำไมคะ จุดที่ทำไมเราถึงใช้คำว่าหลอมเหลวลูก จุดหลอมเหลวคือของแข็งไปเป็นของเหลวเก่งมากนะคะ จุดเดือดล่ะจุดเดือด สถานะไหนไปเป็นสถานะไหนลูกจะเป็นจุดเดือดได้
ของเหลวเป็นแก๊สค่ะ
แก๊ส
ของเหลว ไปเป็น แก๊ส โอเค ทีนี้เรามาดูค่ะ เด็กๆเราจะเรียกว่าอะไร เส้น B คือ T1 เราจะเรียกว่าอะไรคะ เส้น B T1 เราเรียกว่าอะไร B นี่คือแก๊สไปเป็นของเหลว หรือของเหลวไปเป็นแก๊สก็ได้นะอุณหภูมิเนี่ยที่อุณหภูมิ B เนี่ยแก๊สไปเป็นของเหลวของเหลวไปเป็นแก๊ส T1 เราจะเรียกว่าอะไรคะมันก็คือแก๊สไปเป็นของเหลว หรือของเหลวไปเป็นแก๊สก็ตามมันจะต้องผ่านจุดจุดนี้จุดจุดนี้ควรเรียกว่าจุดอะไร
จุดเดือดเหรอคะ
จุดเดือดนะคะลูกเวลาเราดูแค่นี้เราดูแค่ว่าจุดที่มันเปลี่ยนผ่าน การที่มันจะเปลี่ยนผ่านจากโอ้โหเธอดูให้ออกแล้วกันนะว่ามันคือจุดเดือด การที่มันจะเปลี่ยนผ่านแก๊สไปเป็นเหลวเหลวไปเป็นแก๊สมันก็ต้องผ่านจุด B นะคะจุด B ตรงเนี้ยเนาะดังนั้นตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าจุดที่เปลี่ยนสถานะแบบที่เพื่อนบอกนะคะก็คือเป็นจุดเดือดนะคะหรือของเหลวไปเป็นแก๊สก็ต้องผ่านจุดนี้อยู่ดีนะคะก็คือจุดเดือด ต่อมาเรามาดูอีกเส้นหนึ่งเส้น T2 ค่ะ T2 คือจุด D จุด D ใช่ไหมลูกจุด D ตรงนี้เส้น T2 คือการเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนผ่านจากของเหลวไปเป็นของแข็ง หรือการที่จะเป็นของแข็งไปเป็นของเหลวก็ต้องผ่านอีจุดนี้อยู่ดีดังนั้นจุด D ต้องเรียกว่าจุดอะไรคะ
ความเร็วหรือเปล่าครับ
เก่งมากเริ่มดูเป็นละ <laughs> หลอมเหลวฉัน ไม่เป็นไรนะคะลูกอ่านให้ออกว่าหลอมเหลว ตายละคุณพระ ลายมือจริงๆใช้แบบมือเขียนจริงๆนะคะจุดหลอมเหลวคือจุดตัว D ตรงนี้นะคะงั้นเด็กๆตอบครูซิข้อ 38.1 จริงๆมันคือข้อสอบ onet นะคะข้อ 38 แก๊สชนิดนี้มีจุดหลอมเหลวคือ T1 จุดเดือดคือ T2 ใช่ไหมคะ ใช่หรือไม่ใช่ จุดหลอมเหลวใช่ T1 ไหมและจุดเดือดใช่ T2 ไหม
ไม่ใช่ป่ะคะ
ใช่ ไม่ใช่เพราะอะไรถึงไม่ใช่
เพราะว่าจุดเดือดอยู่ที่หนึ่งจุดหลอมเหลวอยู่ที่สองค่ะ
เก่งมากมันสลับกันใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่าไม่ใช่นะคะ อย่างที่เพื่อนพูดเลยจุดหลอมเหลวมันคือ T2 จุดเดือดมันคือ T1 นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่ โอเคดีมาก ต่อไปข้อ 38.2 นะคะเขาบอกว่าในช่วง B สารมีการเปลี่ยนแปลงการจัดเรียงอนุภาคจากแบบที่1ไปเป็นแบบที่2ดังภาพใช่ไหม ช่วง B คือช่วงไหนเนี่ยช่วง B ช่วง B คือแก๊สไปเป็นอะไรคะ
แก๊สไปเป็นของเหลวค่ะ
แล้วอย่างนี้เรียกใช่หรือไม่ใช่ถูกไหม แก๊สไปเป็นของเหลว
ถูกค่ะ
ถูกก็ต้องตอบว่าใช่ โอเค เริ่มได้ละนะคะเริ่มดีละ ต่อไป ในช่วง C 38.3 นะ ในช่วง C สารมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมากกว่าในช่วง E เด็กๆดูดิในช่วง C สถานะอะไรคะ ช่วง C ของเหลวโอเค
ของ
ในช่วง E สถานะอะไรคะ
ของแข็งค่ะ
ของแข็งเขาถามว่าช่วงที่เป็นของเหลวเนี่ยแรงยึดเหนี่ยวมากกว่าช่วงที่เป็นของแข็งใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพราะอะไร
เพราะว่า
ถึงไม่ใช่
แข็งมัน มีความหนาแน่นมากกว่า
ของแข็งมีแรงยึดเหนี่ยวหนาแน่นมากกว่านะคะถูกต้องของแข็งมันก็ต้องแข็งแรงกว่า ยึดเหนี่ยวมากกว่าดีมาก เสร็จข้อ10แล้วนะคะครูดีใจนะที่เริ่มมีคนแบบว่า react กับครูละเริ่มทำได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องตอนม.1 เลย คือเราเรียนมาแบบง่ายๆใช่ไหมแต่พอมาทำโจทย์ที่สรุปอะค่ะที่เป็นเหมือน โอเน็ต เนี่ยมันก็จะมีความซับซ้อนที่เธอต้องวิเคราะห์นิดนึง นะคะแล้วข้อสอบเนี่ยจริงๆเขาวัด concept เดิมแต่ด้วยตัวข้อสอบจะยากขึ้นซับซ้อนขึ้น เก่งมากเลยนะขอบคุณมากเลย ช่วยกันตอบดีมาก